สาธารณสุขจังหวัดสตูลร่วมกับโรงพยาบาลสตูลและภาคีเครือข่ายนำทันตแพทย์อาสาลงพื้นที่ให้บริการด้านทันตกรรมแก่ประชาชนผู้ประกอบการและลูกจ้างในพื้นที่เกาะหลีเป๊ะภายใต้โครงการรณรงค์ทันตสาธารณสุข ที่บันดาหยารีสอร์ทเกาะหลีเป๊ะตำบลเกาะสาหร่ายอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนายแพทย์วิโรจน์โยมเมืองรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ โรงพยาบาลสตูลนำทีมทันตแพทย์อาสาจังหวัดสตูลเดินทางลงพื้นที่เกาะหลีเป๊ะเพื่อให้การดูแลด้านทันตกรรมแก่ประชาชนในพื้นที่เกาะหลีเป๊ะ โดยมีประชาชนผู้ประกอบการลูกจ้างและนักเรียนมาร่วมรับบริการจำนวนมาก สืบเนื่องจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะหลีเป๊ะไม่มีบุคลากรอยู่ประจำและไม่มีคลินิกทันตกรรม เอกชนและประชาชนจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาทางทันตกรรมที่โรงพยาบาลละงูซึ่งเป็นศูนย์บริการทางทันตกรรมของรัฐที่ใกล้ที่สุดแต่เนื่องด้วยการเดินทางที่ยากลำบากจึงทำให้ประชาชนบนเกาะหลีเป๊ะจำนวนมากขาดโอกาสในการเข้าถึงการบริการด้านทันตกรรมอย่างสม่ำเสมอส่งผลต่อสุขภาพช่องปากและสุขภาพโดยรวมเป็นอย่างมากเนื่องจากเกาะหลีเป๊ะอยู่ห่างจากชายฝั่งต้องเดินทางทางเรือและมีค่าใช้จ่ายสูง สำหรับการให้บริการด้านทันตกรรมแก่ประชาชนในพื้นที่เกาะหลีเป๊ะในครั้งนี้อยู่ภายใต้ความร่วมมือของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูลโรงพยาบาลสตูลโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งและ Service Plan ทันตกรรมสาธารณสุขจังหวัดสตูลเพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการที่ดีกับประชาชนในพื้นที่พิเศษและเพิ่มศักยภาพด้านการให้บริการทันตกรรมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเกาะหลีเป๊ะมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน340คนแบ่งเป็นการรักษาทางทันตกรรมอุดฟัน80คนขูดหินน้ำลาย80คนถอนฟัน80คนและให้บริการตรวจสุขภาพช่องปากและเคลือบฟลูออไรด์ให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านเกาะหลีเป๊ะจำนวน100คนอีกด้วย News24 นิตยาแสงมณีภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน